ในที่สุดฉันก็ดึงพลังออกมาได้สักที หืม อะไรของพวกแกเนี่ย นี่มันฝูงหมาป่าตาเดียวอย่างนั้นเหรอ พวกแกมันก็แค่อสูรตัวน้อย ฉันจะจัดการให้หมดเลย เออพลาดจนได้ งั้นแกก็รับกำปั้นนี้ไปซะ คิดจะเล่นทีเผลออย่างนั้นเหรอ มันไม่เหมือนครั้งก่อนหรอกนะ พวกแกก็ไม่เท่าไหร่เลยนะ เป็นแค่สัตว์อสูรระดับต่ำคิดจะกินฉันอย่างนั้นหรือ งั้นฉันจะแสดงอะไรให้ดูหน่อยก็แล้วกัน ทักษะขั้นสูงดาบเพลิงมังกรดำ เฮ้อ แค่นี้ก็จบแล้ว โห ดูเหมือนว่าพลังที่เราเพิ่งได้มาจะสุดยอดมากเลย ร่างกายนี้ก็ยังดูอ่อนแออยู่ แม้ว่าจะพัฒนามาจากระดับทองแดงแล้วก็เถอะ เจ้าหมาป่าพวกนี้ก็ยังพอมีประโยชน์แฮะ เฮ้อ เก็บไปให้หมดเลย ตั้งแต่ฉันมาที่นี่มันก็ปาไปเก้าวันแล้ว ตอนนี้ท่านพี่คงจะเป็นห่วงมากแน่เลย สัตว์อสูรพวกนี้หนักตั้ง หกพัน ชั่ง แถมเนื้อก็ยังเยอะอีกด้วย แบบนี้ทำให้พวกเราสองพี่น้องอยู่กันได้ยาวๆเลย การจัดการสัตว์อสูรบนภูเขามันดีต่อความแข็งแกร่งของฉัน ฉันสามารถแบกพวกมันทั้งหมดแล้วก็วิ่งไปด้วยได้สบายๆเลย เออเจ้านี่ ราชาหมาป่าตาเดียวแกจะมาแก้แค้นอย่างนั้นเหรอ แบบนี้ต้องจัดชุดใหญ่สักหน่อยแล้ว สัตว์อสูรแบบพวกแกมันชอบมาเล่นทีเผลอหรือยังไงกันฮะ ตายไปซะ เฮ้อ แค่นี้ก็เรียบร้อย กำปั้นของฉันในตอนนี้มีน้ำหนักถึง สามพัน ชั่ง ต่อให้จะเป็นนักสู้ระดับสี่ก็ตายภายในหมัดเดียวอยู่ดี แล้วก็เจ้าพวกนักรบระดับห้าหรือระดับหก ตอนนี้พวกนั้นก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของฉันเลยด้วยซ้ำ